รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เอาจริงๆในความเป็นจริงนะ เกลียด เหม็นมันขนาดไหน
หนูใช่ไหมคะ ฉันไม่ชอบเธอ พูดมากทำไมเนี่ย คนนู้นจะอย่างนี้ทำไมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเกิดการแบบ มันไม่ถึงกับเกลียดขี้หน้าแต่มันจะรู้สึกเหมือนแบบโอ๊ย
มากที่สุดนี่กับใคร
โฆษณาบ่อยมากเลยแบบว่า กี่ครั้งนะ อีกแล้ว อีกแล้ว
คำที่แรงที่สุดที่เขาด่าเราคือคำว่าอะไรที่เราอ่าน
อีคิดว่าหน้ามึงสวยมากหรือไงอีนี่ปากอีทุเรศ
เอารูปลงเอารูปลงบอกว่ารูปนี้อย่างกับหมอนวดไปขายหอยแครงเหรออะไร
อ่า
อ๋อจี๊ดเลยเนาะเขาก็แค่อาจจะชมว่าคุณขายซีฟู้ดไงช่วงนี้คนชอบกินอาหารทะเลใช่ไหม
อย่างเงี้ย ด่าอย่างนี้เลย ด่า
ถูกค่ะ
เราต้องคิดในแง่บวกกวาง แฟนคุณแซ่บไหม
แซ่บไหมหรอคะ
แซ่บอะหล่อหล่อคือหล่อ
แน่นอนค่ะหนูจะตอบว่าแน่นอนไปก่อนเลยค่ะ แซ่บแน่นอน
จูบเป็นยังไงจะจูบแก้มหรืออะไรเงี้ยอยากเห็นคือทั้งประเทศอยากเห็น
สายการบินแอร์เอเชีย วี อาร์ Clinic ประกาศผลมาแล้วเลยครับ กับรายการ The Face รายการ Reality ประกวดนางแบบที่เมื่อปลายปีที่แล้ว เรียกได้ว่าเป็น Talk of the Town ของบ้านเราเลย และเจ้าของตำแหน่ง The Face Thailand Season สอง ได้แก่สาวมั่นคนนี้
The Face Thailand คนที่สองคือ ติช่าค่ะ และ ยินดีกับติช่า
ดีใจด้วยนะครับ
ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆนะคะ watch out นะคะ เพราะว่า I will be the face Thailand
พร้อมไหมเอ่ย
พร้อมค่ะ
ตื่นเต้นไหมเอ่ย
Very oh gosh
What are you nervous about? กลัวอะไร
Um, that I'm right now, I don't want to say anything that offend anyone because I'm so straightforward.
อืม
And my problem is that I could say one thing and people take it so bad.
อืม
I'm like, please.
ก็คือติช่าบอกว่าเนี่ยไม่อยากจะพูดอะไรที่มันผิดและอาจจะทำให้คนรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังโจมตีหรือว่ากล่าวอยู่ นี่กำลังแปลให้ติช่านะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนที่เราคุยกันต้องขอยินดีด้วย
ขอบคุณค่ะ
นะครับ วันแรกที่ผมดู The Face Thailand Season สอง วันที่เห็นคุณหน้าสุวรรณภูมิแล้วบอกว่า คุณพูดอะไรนะ
Watch out, I will be the face Thailand ค่ะ
ฉันจะเป็น The Face Thailand
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นมั่นใจสักกี่เปอร์เซ็นต์
คืออยากเป็นมากอันนั้นคือร้อยเปอร์เซ็นต์มั่นใจหนูไม่แน่ใจ
อ่า
เพราะหนูยังไม่เข้ารอบ สิบห้า คนเลยตอนพูดอย่างนั้น
เออ ตอนที่เราอยู่ที่นู่นนะครับที่สวีเดน
ค่ะ
เราได้ยินเกี่ยวกับรายการ The Face และทราบมาว่าติช่าตัดสินใจบินกลับมาแข่งเลย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อันนั้นมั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 นตั้งใจขนาดไหนคือแพ็คกระเป๋าเดี๋ยวนั้นกลับมาเลยหรือว่ามีการคุยกับคุณแม่ก่อน
ก็คือเป็นความคิดที่ค่อนข้างบ้าบิ่นเลย คิดว่าดูแล้วแบบไปดีไหม แม่ติช่าอยากไป The Face ซีซั่นที่จะมาเนี่ยแม่โอเคไหมก็บอกก็ลองสิ แล้วมันก็เหมือนกับว่าเงียบๆไปแล้วก็แบบโอเค มันกำลังเกิดขึ้นอีกสองอาทิตย์นะแม่เราต้องไปออดิชั่นเลยนะ โอเค จองตั๋วมาเลยค่ะ มันเป็นแบบสไตล์นั้นนะคะ
ปุ๊บปั๊บมาก
ปุ๊บปั๊บค่ะ มาก่อนออดิชั่นสามวัน
ส่วนเรื่องงานเรื่องเรียนที่นู่นทำไง
ก็คือหนูจบ high school แล้วก็ take a gap year ก็แบบว่าก่อนที่จะค้นหาตัวเองไปเรื่อยๆ
ครับ
เริ่มเรียนเรื่องอะไรก็แบบว่า ตอนนี้มันเป็นตอนที่อยากมาก
อืม
เวลาเหมาะเจาะที่สามารถไปได้หนูก็แบบวุบมาเมืองไทยเลยค่ะ
เข้าเรื่องเลยแล้วกัน
ค่ะ
เราว่าคุณสวยมาก นะคุณเป็นลูกครึ่งถูกไหม ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่ค่ะ
บางคนกันเข้าใจว่าติช่าเป็นลูกครึ่ง เป็นไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ คือ a lot to explain ก็คือถือว่าเป็นไทย จะบอกว่าเป็นไทย เพราะว่าอาจจะมีเชื้อสายนู่นเชื้อสายนี้ แต่ว่ามันก็คือไม่ได้เป็นฝรั่งอะค่ะก็เป็นคนไทยค่ะ
เออ แล้ววันที่ mentor เขาบอกว่าหน้าเราไม่แพง
ค่ะ
วันนั้นมันเข้าใจใช่ไหมว่าเขาหมายถึงอะไร
Of course เข้าใจค่ะ
ติช่า acting อะดีนะ acting ดี รูปร่างดี แต่ว่าหน้าเขาดูไม่แพง
มันเสีย self ขนาดนั้นนะ
หนูไม่เสีย self หนูคิดว่าหนูสวยอะหนูก็บอกในทีวีว่าหนูคิดว่าหนูสวย แล้วหนูหมายถึงจริง ๆ คือถ้าเกิดเรารู้สึกดีแล้วคนมาพูดอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่กระทบเลยทำไมที่ฉันไม่รู้ไม่กระทบกระทานไม่เป็นไรเลยค่ะ
เออ
โอเคมาก
วันนี้คุณชนะรายการนั้นแล้ว พูดได้เต็มปากเลยว่าเราสวย
หนูก็คิดว่าหนูสวยก่อนที่จะชนะด้วยนะ
เออไม่ไม่เรามองในกระจกอ่ะสมมติว่านี่คุณเห็นอะไรในใบหน้าตัวเองมันมันสวยขนาดไหน
คือหนูจะบอกว่าหนูคิดว่าหนูสวยก่อนหน้านี้ แล้วจบ The Face อะหนูไม่ได้ชนะเพราะว่าสวย
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวความสวยเลยที่ได้เป็น The Face คือความสวยของติช่าก็คือ you feel beautiful รู้สึกว่าสวยจากข้างใน เพราะว่าคนเราอะคิดแตกต่างกัน บางคนพี่วูดดี้ว่าสวยติช่าอาจจะคิดว่าไม่สวยติช่าว่าสวยพี่วูดดี้อาจจะคิดว่าไม่สวย เพราะฉะนั้นหนูรู้สึกได้เป็นความมั่นใจเป็นการที่แสดงออกมาแล้วสวยค่ะนั่นคือความสวยของติช่าค่ะ
ตั้งแต่เด็กเนี่ยมันมันมีการ เลี้ยงดูโดยคุณแม่หรือว่ามีประสบการณ์อะไรที่ทำให้เรา มีพลัง เพราะถ้าใช้คำว่ามั่นใจเนี่ยบางคนไทยบางคนอาจจะตีความเป็นเรื่องลบหรือ negative พี่ขอใช้คำว่าพลังแล้วกัน
โอเคค่ะ
พลังในตัวนี้มันมันเกิดขึ้นจาก
อาจจะเป็นเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะ คือ คือมีปัญหาทางครอบครัวนิดหน่อย แล้วก็ต้องย้ายไปย้ายมา คือเหมือนกับ แตกแยกกันนะคะพ่อแม่ไม่อยู่ด้วยกันแล้วค่ะ ก็คือเป็นเวลาที่ต้อง อะไรที่เด็กเกินไปที่จะเข้าใจ แต่รู้สึกว่า ได้ต้องไปอยู่กับคนนู้นคนนี้ เช่นอยู่กับยายอยู่กับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนที่จะย้ายอยู่ใช้ชีวิตที่สวีเดนก็รู้สึกว่ามันทำให้เราต้องสู้ต้องอยู่ให้ได้ต้องทนให้ได้ คือต้องอยู่ในสังคมให้ได้ค่ะ อยากจะคือเป็นการแบบ survival instinct
อืมมันเป็นสัญชาตญาณ
หนูคิดว่าเป็นอย่างนั้น สัญชาตญาณที่ต้องทำให้ได้ค่ะ ต้องสู้ เพราะว่าเราจะมาอ่อนแอไม่ได้ เพราะเวลานั้นเด็กควรจะเป็นเด็ก แต่เราต้องเข้มแข็ง คือต้องบอกตัวเองว่าให้เข้มแข็งค่ะ
จุดที่รู้สึกว่าชีวิตมัน เศร้าที่สุด
ค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปมอง
ค่ะ
ตอนวัยเด็ก
ค่ะ
เล่าให้พี่วู้ดดี้ฟังสิตอนไหน
เศร้าก็คือตอนที่มีปัญหาเรื่องครอบครัวนี่แหละค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับตอนนั้น
เอ่อจำไม่ได้ แต่หนูรู้ว่าเด็ก
จำไม่ได้เลย
และ คือหนูจำได้แต่ประมาณหกเจ็ด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า เป็นอะไรที่ตอนนี้หนูมองกลับไปเด็กไม่ควรจะไปเห็นเด็กไม่ควรจะไปอยู่ในเวลานั้น ควรจะเป็นเวลาที่เรียนรู้เวลาที่ซึมซับอะไรดีๆ แต่ตอนนั้นเหมือนกับได้เห็นสิ่งอย่างที่ เด็กไม่ควรรู้ แล้วเรารู้สึกว่าไม่ใช่เราคนเดียวหนูมีน้องสาวที่เด็กกว่าหนูอีก คือหนูรู้สึกว่า it's not fair life is not fair why is like this คือทำไมต้องเป็นแบบนี้มันไม่แฟร์เลยชีวิต ก็รู้สึกว่า
แชร์ให้วู้ดดี้ฟังได้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็คือเป็นเหมือนกับครอบครัวแตกแยกอะค่ะ คือไปไม่รอดแล้วก็ เหมือนกับมีปัญหาหลาย ๆ ทาง เช่นการเงินอ่าเช่นว่าจะอยู่กับใครเป็นเหมือนกับเรื่องการเลี้ยงดูว่าใครดูลูกมีการแย่งไปแย่งกันมา ย้ายไปนู่นย้ายไปนี่อะค่ะ คือ คือมีหลายอย่างอะค่ะที่ ที่เกิดขึ้นตอนนั้นค่ะ
แล้วมันทำให้เรารู้สึกเศร้าใจ
คือเศร้าใจค่ะ เพราะว่าหนูไม่ใช่คนเดียวแล้วหนูรู้สึกว่าหนูเป็นพี่ แล้วการเป็นพี่ตอนนั้นหนูอายุหกเจ็ดขวบก็เป็นพี่คนหนึ่งแต่หมายถึงว่าตอนนั้นก็เราก็เป็นเด็กคนหนึ่งแล้วเราเห็นว่าโอเคเรามีน้องที่เราต้องโชว์ว่า I can protect you
ฉันปกป้องเธอได้
ฉันปกป้องเธอได้ ตอนนั้นหกขวบก็ต้องปกป้องคนที่อ่อนกว่าเราได้ คือน้องอาจจะไม่รู้เรื่องเลยสามปีจำอะไรไม่ได้คือหนูถามตอนเนี้ยเราพอเราคุยกันอ่ะเขาจำแทบไม่ได้เลยเกิดอะไรแย่ๆขึ้นเขาไม่รู้เพราะเขาเด็กเกินไป แต่หนูรู้สึกว่า หนูดูแลเขาค่ะ
มาไกลมากนะ Come so far.
Yes.
You're so strong.
Thank you. Thank you.
That that strongness in you ไอ้ความ strong ความแกร่งในร่างกาย
ค่ะ
มันสร้างขึ้นมาจากไหนติช่า
มันสร้างมาจากหลาย ๆ experiences คือประสบการณ์แต่หลาย ๆ อย่าง มัน shape คนว่าคุณเป็นยังไง เพราะสิ่งที่คุณเจอมาในชีวิต แต่หนูคิดว่าประสบการณ์ที่หนูเจอมาในชีวิตก็ทำให้หนูเป็นเป็นทุกวันนี้ หลาย ๆ อย่างมากเลยพี่วู้ดดี้
อ่าเอาละวันนี้ผ่านมาแล้วเจ็ดวัน
ค่ะ ค่ะ
ได้รับตำแหน่งเป็น The Face Thailand Season สอง เป็นยังไงบ้างชีวิตมันเปลี่ยนไปเยอะไหม
มันก็คล้ายๆคือก่อนได้แป๊บหนึ่งค่ะ มันเจ็บวันหนูหนูก็คือ
เออ ไปไหนก็มีคนขอถ่ายรูปออกมาคนก็เจอติช่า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 
รู้สึกดี ค่ะ
เป็น star แล้วเป็นยังไงบ้าง
overwhelming มากเหมือนกับว่าโหชีวิตเปลี่ยนแปลงมากเลยค่ะ จากแต่ก่อนเดินไปคนก็ไม่หันมามองหรอก
เออ
<laughs> ตอนนี้รู้สึกว่าได้เป็นจุดสนใจ ก็รู้สึกขอบคุณค่ะ คือเหมือนกับมีคนมาชื่นชอบมีคนอยากมาขอถ่ายรูปเหมือนกับ ชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่าจะเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม
overwhelming
คือมันมันมันเยอะมาก
มันเยอะมาก
จนรับไม่ไหวรับไม่ทัน
แทบจะไม่ทัน
เออ
ค่ะ
อยากทำอะไรต่อจากนี้ไป
ก็มา The Face ก็อยากจะมาลองด้านทางวงการบันเทิงดู ว่ามันใช่ไหม ว่าอยากลองหลาย ๆ อย่างเลยดูว่าอันไหน work อันไหนไม่ work แล้วหนูไม่ใช่เหมือนกับว่าจะ force ตัวเอง ขนาดเหมือนกับว่าฉันจะทำแล้วฉันไม่มีความสุขฉันจะทำต่อไป หนูจะทำจนกว่าหนูคิดว่ามันไม่ใช่แล้วค่ะ หนูไม่มีความสุขต่อไปแล้วค่ะ move on แบบมีอาจจะมี passion อื่น มีความสนใจอื่นในชีวิตหนูก็จะ move on แต่ว่าตอนนี้ชอบมาก ในหลาย ๆ ปีข้างหน้าตอนนี้ยิ่งอยากทำที่นี่
อ่ายังอยากจะอยู่เมืองไทยต่อไป
ค่ะ
เยี่ยม เป็นยังไง That wasn't hard, right? ไม่ได้ยากใช่ไหม You made it through.
We made it through.
เกลียดเหม็นกันขนาดไหน
หนูใช่ไหมคะ ฉันไม่ชอบเธอ
ที่แรงที่สุดที่เขาด่าเราคือคำว่าอะไรที่เราอ่าน
อีคิดว่าหน้ามึงสวยมากหรือไง อีนี่ปาก อีทุเรศ
เอารูปลงเอารูปลงบอกว่ารูปนี้อย่างกับหมอนวดไปขายหอยแครงเหรออะไร
อ่า
อ๋อ
อย่างเงี้ย